เพจ Facebook กรมที่ดินได้ชี้แจงกรณีที่ดินอัลไพน์ภายหลังจากที่ฝ่ายค้านได้หยิบยกเกี่ยวกับการถือหุ้นของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในบริษัทอัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัดมาอภิปรายซึ่งถูกกล่าวอ้างว่าเป็นการขาดความสุจริตเป็นที่ประจักษ์เนื่องจากว่ามีการถือครองที่ดินที่เป็นที่ธรณีสงฆ์นั้นโดยในเอกสารระบุการถือหุ้นในบริษัทอัลไพน์ของนายกรัฐมนตรีว่าได้รับโอนหุ้นของบริษัทอัลไพน์มาจากผู้ถือหุ้นเดิมก่อนเข้ารับตำแหน่งโดยการโอนดังกล่าวนั้นก็เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายและก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดินแต่อย่างใดซึ่งสถานะทางกฎหมายของที่ดินณขณะนั้นเมื่อมีการรับโอนหุ้นดังกล่าวสถานะของที่ดินที่เป็นประเด็นยังไม่ถูกเพิกถอนและก็ยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาทางกฎหมายการเพิกถอนที่ดินให้กลับเป็นที่ธรณีสงฆ์ หลังจากนายกรัฐมนตรีเข้ารับตำแหน่งก็ไม่ได้มีการสั่งการหรือกระทำการใดๆที่เป็นการแทรกแซงหรือชะลอการเพิกถอนที่ดินดังกล่าวตรงกันข้ามกระบวนการเพิกถอนที่ดินให้กลับเป็นที่ธรณีสงฆ์ได้ดำเนินการอย่างรวดเร็วภายใต้การดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีค่ะ